ฮัลโหลสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนนะครับเดี๋ยวสู่การรีวิวสินค้าอีกเหมือนเดิมนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุดจาก GADONX กันนะครับในชื่อรุ่นนะครับที่มีชื่อว่า Swan จี เค เจ็ดสิบสอง นั่นเองนะก็เป็นคีย์บอร์ดไซส์ขนาด เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะก็ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าครับผมนะว่าทำไมมันถึงมี สาม สีแล้วก็สเปคของมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอเคก็โอเคผมจะลองมาดูหน้ากล่องกันเลยดีกว่านะครับซึ่งหน้ากล่องตรงนี้ก็จะบอกชื่อรุ่นชัดเจนนะว่าเป็น GADONX Swan จี เค เจ็ดสิบสอง นั่นเองเป็น Colorful Mechanical Keyboard นะครับแล้วก็ด้านมุมนี้นะก็จะเป็นตัวของ Color นั่นเองก็จะมีเนี่ยตัวหลากสีอย่างนี้เลยซึ่งดูน่ารักน่าใช้งานนะครับแล้วก็สเปคตัวนี้นี่ก็รองรับทั้งหมด สาม device นั่นเองก็คือรองรับเจ้าตัว บลูทูธด้วยนะผมนะเจ้าตัว Receive แล้วก็เจ้าตัวมีสายใช้งานแบบปกตินั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแบบ Mechanical Keyboard ทั่วไปนั่นเองนะสามารถที่จะ swap ได้นั่นเองก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนสวิตช์ได้ด้วยนะครับซึ่งในกล่องตัวนี้ก็จะมีตัวที่ดึงสวิตช์มาด้วยพร้อมตัวนี้เป็น Blue Switch จาก Outemu นั่นเองนะก็เป็นแบบ Blue Switch นะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้เนี่ยก็จะบอกสีนะซึ่งตัวนี้มีทั้งหมด สาม สีนั่นเองก็จะมีสี พี บี ที ก็คือสีแบบว่าออกพาสเทลอย่างนี้เลยนะครับรวมถึงมีสีขาวธรรมดาไหมด้วยแล้วก็สีดำนะครับแล้วก็รับประกัน สอง ปีจาก GADONX ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะบอกสเปคแบบละเอียดนะของเจ้าตัวคีย์บอร์ดนะซึ่งจะบอก ส่วนแรกตรงนี้ก่อนเลยนะก็จะบอกส่วนของเจ้าตัว device ในการเชื่อมต่อก็จะมีตัวของสาย ยู เอส บี มาให้เชื่อมต่อเหมือนเดิมนะครับหรือว่าตัวของสายชาร์จของมันนั่นเองเนาะรวมถึง Multi Device ก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งหมดหลาย device นะครับแล้วก็ Auto Sleep นะก็คือตัวนี้สามารถที่จะ Auto Sleep ได้ด้วยก็คือถ้าไม่ได้ใช้งานนานๆเนี่ยไฟคีย์บอร์ดมันก็จะตัดให้อัตโนมัตินะครับแล้วก็ส่วนต่อมาผมนะก็เป็นส่วนของคีย์บอร์ด Layout ก็คือจะเป็นแบบ เจ็ดสิบสอง ปุ่มอย่างนี้นั่นเองเป็นแบบขนาดเล็กนะครับพร้อมไฟตัวนี้สามารถปรับได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ โหมดนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็มี Two Color Adjust มาด้วยแล้วก็ส่วนต่อมานะครับก็เป็นส่วนของเจ้าตัว Type C Interface นะก็คือตัวนี้เป็นการเชื่อมต่อเป็นแบบ Type C นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็มีแบตเตอรี่มาให้ในตัวนะครับรวมถึงสวิตช์ตัวนี้สามารถกดได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านครั้งนั่นเองนะทุกปุ่มเลยเนาะนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสเปคละเอียดของเจ้าตัวคีย์บอร์ด GADONX จี เค เจ็ดสิบสอง ตัวนี้เลยนะก็จะบอกเอ่อ Full Speed อะไรต่างๆ การรองรับการกดฟังก์ชันอะไรต่างๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับรวมถึง Support ทั้งเจ้าตัว Mac โอ เอส แล้วก็ Windows ด้วยนั่นเองนะครับโอเคผมนะเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลยดีกว่าผมนะว่าเจ้าตัว GADONX Swan จี เค เจ็ดสิบสอง จะเป็นอย่างไรนะครับโอเค แกะกล่องออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะ ซึ่งภายในกล่องนะก็จะมีส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ตัว receiver นะนี่เอาไว้เสียบเชื่อมต่อใช้งานไร้สายของตัวคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ รวมถึงสาย ยู เอส บี A to Type C นั่นเองนะครับ เป็นสายแบบถักมาให้อย่างนี้เลยยาวเมตรกว่าเนาะ ก็เอาไว้เสียบใช้งานก็ได้หรือจะเสียบชาร์จแบตก็ทำได้นะครับ รวมถึงตัวนี้ก็แถมเจ้าตัวสวิตช์ blue switch ไม้ด้วยทั้งหมด สี่ ตัว รวมถึงที่ดึงสวิตช์ไม้ด้วยประมาณนี้เลยนะ ก็ถือว่าให้ของมาครบครันประมาณนี้เลยนะ ซึ่งตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเป็นสีอย่างนี้เลยนะ ซึ่งสีที่ยอดฮิตของเขาตอนนี้ก็คือเป็นสีพาสเทลอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าทำมาสวยงามพอสมควรเลยน่าใช้นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็สกรีนเจ้าตัวโลโก้ของ GADONX ไว้ด้วยนะครับนี่ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ด้านหลังนะครับนี่ก็จะมียางกันลื่นมาทั้งหมด สี่ จุดตรงนี้นะครับ รวมถึงที่ปรับระดับเนี่ยมีมาให้ทั้งหมด สอง ระดับนะผมนะนี่ปรับสูงสุดก็ได้หรือจะปรับระดับกลางก็ทำได้นะก็มีมาทั้งหมด สอง จุดตรงนี้นะครับ รวมถึงที่เปิดสวิตช์ตรงนี้ด้วยนะถ้าจะใช้งานคีย์บอร์ดก็ดันสวิตช์ขึ้นมาได้ หรือถ้าไม่ใช้ก็ปิดได้นะเอาไว้ประหยัดแบตเตอรี่นั่นเองนะครับก็ถ้าเปิดใช้งานปุ๊บมันก็จะเปิดใช้งานทันทีอย่างนี้เลยก็ถือว่าสวยงามประมาณนี้เลยนะครับ ก็วิธีการใช้งานวิธีการเชื่อมต่อนะผมนะนี่ถ้ามาดูใกล้ๆตรง แซด เอ็กซ์ ซี วี ตรงนี้นะครับนี่ก็ยังมีบลูทูธหนึ่งบลูทูธสองนะผมนะบลูทูธสาม ยู เอส บี แล้วก็ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นั่นเองก็คือตัวของ receiver ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับตัวของ ยู เอส บี ก็จะอยู่ตรงนี้ ก็สามารถที่จะเปลี่ยน option ตรงนี้ได้เลยนะถ้าอยากใช้งานใน device ต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็วิธีการปรับไฟนะคือกด เอฟ เอ็น ตรงนี้นะแล้วก็กด insert ตรงนี้ปุ๊บก็จะเปลี่ยนโหมดไฟนะซึ่งสามารถปรับได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ โหมดนะครับผมนะนี่ ประมาณนี้เลยนะสำหรับโหมดไฟของมันนะครับส่วนวิธีการตั้งค่า device นะครับนี่เดี๋ยวตั้งค่า device ให้ดูนะซึ่ง device เนี่ยมันจะกระพริบอย่างนี้นะครับนี่ไฟมันก็จะกระพริบอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าจะเชื่อมต่อได้นั่นเองนะแต่ถ้าเชื่อมต่อได้แล้วไฟมันก็จะหายไปนะครับส่วนวิธีการปรับเนี่ยเปลี่ยนค่าเนี่ยก็กด เอฟ เอ็น ค้างไว้นะครับแล้วก็กด Z มันก็จะเป็นโหมดบลูทูธนะผมนะบลูทูธสองบลูทูธสาม ยู เอส บี ก็ได้หรือว่าจะเป็น สองจุดสี่ Wireless ก็ทำได้นะครับแต่ถ้าเชื่อมต่อแล้วแล้วมันกระพริบอย่างนี้แล้วอยากใช้แบบ device อื่นก็กด เอฟ เอ็น นะอย่างเช่นบลูทูธแล้วกัน อยากใช้บลูทูธตัวอื่นเครื่องอื่นก็สามารถที่จะกด เอฟ เอ็น แล้วก็กดค้างไว้ได้เลยมันก็จะล้างค่าเดิมนะผมนะซึ่งไอที่กระพริบทีๆอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็น ตัวที่กำลังหาสัญญาณอยู่นั่นเองก็คือเป็นการล้างค่าของบลูทูธตัวแรกนั่นเองนะครับแต่ถ้าเชื่อมต่อแล้วเนี่ยมันก็จะกระพริบธรรมดาแบบนี้เลยนะก็คือมันก็จะหา device ของท่านนั่นเองนะครับก็คือตัวของอุปกรณ์นั่นเองนะครับก็สำหรับคีย์บอร์ดก็จะประมาณนี้ละกันนะส่วนด้านบนตรงนี้เนี่ยก็จะมีเจ้าตัวของ ยู เอส บี ซี มาให้เอาไว้เสียบใช้งานนะครับทั้งบน pc หรือจะเสียบชาร์จแบตก็ทำได้นะครับก็ถือว่าประมาณนี้ละกันนะสำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ครับผมนะเป็นปุ่มแบบจมด้วยนะนี่มันก็จะจมไปกับ body ประมาณนี้เลยซึ่งการถอดด้วยมือเปล่านี่มันก็ไม่สามารถทำได้นั่นเองนะครับก็ต้องใช้เจ้าตัวที่ดึง keycap หรือ ตัวที่ดึงสวิตช์มาช่วยในการดึง keycap ออกนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นแบบแป้นจมเนาะนี่ประมาณนี้เลยก็ถือว่าให้ดีไซน์มาแบบว่ากระทัดรัดพอสมควรเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ผมนะก็ไม่ได้มีแค่สีพาสเทลอย่างนี้สีเดียวนะครับซึ่งตัวนี้ก็มีทั้งหมดสามสีนั่นเองนะก็จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำประมาณนี้เลยนะก็มีมาให้ทั้งหมดสามสไตล์สามรูปแบบนั่นเองนะครับก็ถือว่าสวยงามพอสมควรเลยใครที่ชอบดุๆก็สีดำก็ได้ใครที่ชอบ clean clean ก็เอาสีขาวปกติก็ได้แต่ถ้าใครชอบความมุ้งมิ้งน่ารักน่ารักนะผมนะก็สามารถที่จะเอาตัวที่สามตัวนี้ได้เลยนะก็เป็นสีที่มาใหม่จากทาง GADONX นั่นเองนะครับก็มีมาให้ทั้งหมดสามสีสามสไตล์ประมาณนี้เลยนะครับก็โอเคผมเดี๋ยวเราไปเสียบไฟดูกันเลยดีกว่าผมนะว่าไฟของเจ้าตัว GADONX จี เค เจ็ดสิบสอง Swan ตัวนี้หน้าตาไฟของมันแต่ละแต่ละแบบเนี่ยแต่ละสาม body เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคไปเสียบไฟกันเลยดีกว่านะครับโอเค และนั่นก็คือไฟทั้งหมดของเจ้าตัว จี เค เจ็ดสิบสอง ทั้งสามรูปแบบนะครับซึ่งความสวยความงามเนี่ยจะต่างกันนะซึ่งตัวดำนี่จะออกแบบดุดันนิดนึงนะแต่ถ้าตัวขาวแบบ clean ปกติเนี่ยก็จะดูแบบเอ่อ clean clean สบายตานะส่วนเจ้าตัวพาสเทลเนี่ยก็จะมีความมุ้งมิ้งน่ารักน่ารักมากขึ้นนะถ้ามีไฟ อาร์ จี บี เข้าไปก็ประมาณนั้นเลยนะครับก็ถือว่าเรื่องของไฟเอ่อไฟคีย์บอร์ดเนี่ยที่มีมาให้เนี่ยก็ให้มาครบครันประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับไม่มีเจ้าตัวของโปรแกรมซอฟต์แวร์มาให้นะก็เป็น plug and play ก็คือเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยนะก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่พร้อมใช้งานได้ทันทีไม่ต้องตั้งค่าอะไรทั้งนั้นหรือไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเลยนะครับผมนะและนี่ก็คือทั้งหมดของเจ้าตัว GADONX Swan จี เค เจ็ดสิบสอง นะครับก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะทั้งเจ้าตัวการเชื่อมต่อได้ทั้งหมดสาม device ก็คือพวก Bluetooth Receive ไร้สายแล้วก็ตัวเสียบสาย ยู เอส บี ปกตินะก็ถือว่าทำมาได้คุ้มค่าคุ้มราคาประมาณนี้เลยนะซึ่งราคาตัวนี้ก็อยู่แค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะก็สามารถไปหาสั่งซื้อก็ได้แล้วนะทั้ง Lazada Shopee หรือ Facebook Fanpage ของ GADONX Thailand นั่นเองนะฮะก็เป็นคีย์บอร์ดทรงแบบมินิมอลน่ารักน่ารักนะผมนะขนาด เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะใครที่หาคีย์บอร์ดใหม่อยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมที่จะกดลิงก์ Shopee ใต้ล่างคลิปนี้แล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะก็เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดจากทาง GADONX นั่นเองนะครับรวมถึงมีตัวนี้สีพาสเทลน่ารักน่ารักมาให้ด้วยนะครับก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับก็โอเคผมนะก็สำหรับเจ้าตัว GADONX การรีวิวก็ประมาณนี้ละกันนะส่วนใครที่สงสัยอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับก็โอเคผมนะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม